เบาหวาน ตั้งแต่เมื่อ5 ปีที่แล้วเห็นบอกเริ่มฉีดอินซูลินเลยเหรอฮะ
เป็นเบาหวานตั้งแต่2526นะ
เบาหวานน้ำตาลขึ้นสูงเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นเบาหวานค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมบ้านแล้วก็พากัน อพยพขึ้นชั้นสองค่ะ
อ่าขึ้นชั้นสอง
แฟนไปทำงานก็ไม่ได้ก็ต้องหยุดฮะทำงานราชการนะฮะ
ครับแม่
แล้วก็ ไม่มีอะไรจะทานนะเพราะว่าเขตทางนู้นนะเขาไม่เอามาแจกเลยมาเรือหางยาวก็ปืดไปปืดไป
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนฮะ
อยู่หลังเรียนเปรมหรือไทยค่ะ
เปรมหรือไทย
บางนาตราดฮะ
ออกบางนาตราดอ่าฮะ
ค่ะ ทีนี้ก็อยู่มาก็พ่อเอ้ยจะทานอะไรกันนะ เสร็จแล้วก็ ลุยน้ำค่ะลุยน้ำไปร้านค้าประมาณ2 เสาไฟฟ้า
ครับ
ก็ไป สามีก็ไปซื้อโอวัลติน ก็เป๊ปซี่มาค่ะ
อืม
ตอนนี้ลูกก็ไม่อยู่ด้วยแล้วลูกมีลูกชายคนหนึ่งค่ะเขาก็ไปเรียนอยู่ข้างนอก
อืม
ก็ทานข้าวกับเป๊ปซี่เชื่อไหมฮะ นะ
ทานข้าวกับน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะอ่าอ่า
กับเป๊ปซี่ ค่ะ มัน อยากตะวันหวานนะแต่นี้แฟนเขาก็เคยเป็นตำรวจเป็นแบบว่ามาฝึก
อ่าฮะ
พยาบาลอยู่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมเขาก็บอกกับแม่
ครับ
น่ากลัวเราจะเป็นเบาหวานมั้ง
อืม
ก็บอกพ่อจะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเบาหวาน
ค่ะแล้วก็บอก แล้วจะพิสูจน์ยังไงอ่ะ เขาบอกน้ำก็ท่วมเยี่ยวก็มีเอ้ยปัสสาวะก็ไม่มีมดจะมาให้ตอมเขาพูดอย่างนี้นะ
อ่าใช่ใช่เออ
สามีพูดนะ
ก็ที่โลกเรียกว่าเบาหวานก็คืออย่างนี้แหละฮะ
ค่ะ ก็ทนอยู่2
คือ
คนตายาย4
เออ
เดือนนะตั้งตุลาจนมกรา
โอ
ลำบาก้มากเลยค่ะไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย
แสดงว่าปี54นี่เรียนแบบ526เลยนะฮะ
ก็ไปโรงพยาบาลตำรวจ พอไปถึงก็ คุณหมอบอกว่าอ้าว ทำไมไม่น็อกกันบ้างเหรอ
อืม
ไม่น็อกตายบ้างเหรอหมอที่โรงพยาบาลถามมา
เอ๊ะ
เพราะว่าน้ำตาลสามี400ดิฉัน360เขาบอกอยู่ได้ยังไงเขาบอกว่าทำไมถึงขึ้นขนาดนี้ทำไมไม่มาหาหมอบอกน้ำท่วม
โอ้ โห ก็ใครจะไปยังไงล่ะน้ำท่วมสามีเท่าไหร่300
วิ่ง 400 อ่ะ
400 ของป้าของแม่300
360
ตอนนั้นไม่มีอาการอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่มีเพราะว่าไปออกกำลังที่สวนหลวงร.9ทุกวันก่อนที่จะรู้เป็นเบาหวานนะ
ออกก่อนหน้าที่จะน้ำท่วม
ค่ะ
ก็ได้ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นเพราะหิวแล้วก็ทานแต่ข้าวแล้วเลยเป็นน้ำตาเป็นเบาหวานได้ไหมฮะอาจารย์ ไม่
คือคงไม่ใช่อะค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะ
ค่ะคือมันไปเพิ่มมากกว่า
ครับ
มันไปเพิ่ม ทำให้เบาหวานเยอะขึ้นมากกว่าแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นมาก่อนเพียงแต่ว่าเนื่องจากออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงมันก็เลยไม่แสดงอาการอย่างให้เราเห็นชัดเจน
อืม แสดงว่า ตั้งแต่26มาจนถึงทุกวันนี้ แม่มีแผลเผลออะไร
มีอ่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เมื่อพอสามีเสียแล้วก็ เข้าสวนนะพอเข้าสวนอยู่คนเดียวนะ
ครับ
ก็ที่หลังบ้านก็มีต้นมะนาวส้มโอไผ่อย่างเงี้ยตอนนี้
อืม
ไม่รู้ว่าไปสะดุดหนามตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้แต่พอมานอนได้2 คืนเราเอ๊ะทำไมมันเจ็บเพราะว่าเท้านี่จะชาหมดมือนี่กำหาเลือดก็ไม่มีเดี๋ยวนี้แดงแล้วเห็นไหม
เออ เออฮะ คือไม่รู้สึกเลย
เสร็จ ไม่รู้สึกเลยฮะไปหาหมอ
เตะโดนอะไรเป็นแผลก็ไม่รู้
ฮะไม่รู้เวลา
มารู้ตอนหลังว่าเอ๊ะทำไมมันปวด
ทำกับข้าวไปจับ ตะหลิวหรือทพีนี่ก็ไม่รู้สึกแต่ว่า
ร้อนๆก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้เลยฮะตอนนี้
ก็ดีอะสิ
<laughs> เสร็จแล้วก็พออีกสัก3-4 วันนี่มันเป็นรอยขาวๆใช่ไหมรอยมันสุก
พองฮะ
ฮะนั่นแหละถึงรู้ว่าโอ้เราเนี่ยตายแน่แล้ว ตายตามสามีแน่แล้วนะฮะ
โอ้ใจเสียเลยแต่รู้อยู่แล้วว่าเป็นเบาหวาน
อยู่ รู้แล้วตอนนี้มัน
ยาก็กิน
ฉีดแล้วฮะตอนนี้ก็ฉีด
ฉีดแล้ว
ฮะ
ก็ยังไม่ลง
ไม่ลงฮะอยู่คนเดียวบางทีก็ทานบ้างไม่ทานบ้างบางทีก็เป็นลมอยู่คนเดียว
แต่ลูกไม่มีคนดูแลไม่มี
ลูกก็ย้ายมาทำงานกรุงไทยอยู่กรุงเทพฮะมีลูกคนเดียว
เอ่อ ตกลงอยู่กรุงไทยหรืออยู่กรุงเทพฮะ
กรุงไทยฮะ <laughs> กรุงไทยในกรุงเทพเนี่ย
ล้อเล่นนะแม่
<laughs>
อ่ะเป็นเบาหวานฉีดอินซูลินแล้ว
ค่ะ
อาการไม่ดีขึ้น
ก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างงั้นนะ
แต่น้ำตาลอยู่เท่าไหร่ฮะ
ว่า น้ำตาลมันมีครั้งสุดท้ายอยู่500อ่ะ เป็นลมอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เป็นลมแล้ว
ในเพื่อนบ้านเขาไปเจอเขาก็ว่าเขาก็เรียกเพราะว่าที่บ้านอยู่คนเดียวเนาะ เขาก็เรียกแม่ยายแม่ยาย
อืม
ทำอะไรก็ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเขาเรียก เสร็จแล้วก็เห็นจานข้าวก็ไอ้น้ำอะไรอะน้ำหวานรีลูบอยนะ
อ๋อ
เสร็จแล้วคล้ายๆว่าจะคว้ามาเทใส่ข้าวนะเพราะมันก็เป็นลมไปเลยคนเดียว
โอ้ยก็ยังกินข้าวกับน้ำหวานอยู่อีกเหรอฮะ
มันสั่นนะฮะพอตื่นขึ้นมาสั่นเพราะว่าหิวปุ๊บจะสั่นทันทีเลยอะ
โอ้
ฮะ
น้ำตาลลดอ๋อคิดอ๋อแม่คิดว่าน้ำตาลลด
ฮะ ฮะพอ
หรือกินเป็นประจำอย่างนั้น
ไม่ประจำฮะต้องเวลาสั่นแล้วค่อยจะกิน
อ๋อ เหมือนที่คุณหมออาจจะเคยบอกไว้ไหมฮะหรือเปล่าฮะ ว่าพอน้ำตาลลงปุ๊บแล้วก็เลยแบบว่าต้องเติม
ฮะ
เอ๊ะ ฟังดูน่ากลัวนะฮะอยู่คนเดียวด้วย
ฮะ ก็พอดีคนเข้าไปเรียกแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมนอนเฝ้าจานข้าวนะเพื่อนบ้านนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วก็เขาก็ขับรถจะไปตลาด จากที่บ้านนะไปตลาด9 กิโล เขาก็มาคิดเอ๊ะแม่ใหญ่นั่งนอนเฝ้าจานข้าวทำไมเขาก็กลับมา
มารับไปส่งโรงพยาบาล
เขาก็ชะเง้อดูมุ้งลวดนะเขาก็ไม่กล้าเข้าไปสักพักหนึ่งเขาว่าเอ๊ะ ทำไมนอนจังเลย แล้วก็ขวดน้ำหวานก็อยู่กับจานข้าวแล้วเขาก็ผลักประตูเข้ามา เขาก็มาบีบมานวดเอายาดมเอาน้ำเย็นมาลูบหน้าเขาฟื้นนะ ฟื้นเสร็จแล้วเขาก็พาไปหาหมอ ที่ อำเภอด่านช้างนะแต่มันเป็นอนามัย
ครับ
พอไปถึงหมอใหญ่ไปอบรม ก็มีแต่หมอน้อยๆนะเขาก็มาตรวจ
อืม
นิ้วให้เขาบอกโอ้แม่ใหญ่น้ำตาลขึ้น500
แล้วใครเอาบิมมาให้กิน
ก็มากับลูกลูกก็หิ้วปีกหลานก็หิ้วข้างนึงเดินไม่ไหวยกขาไม่ขึ้นนะจะตายแล้วนึกว่าตายแน่แล้ว
อืม
ก็มาบ้านน้องคนนี้เนี่ยน้องคนนี้
อ่าอ่า
แม่กินเถอะ
อ่ะลองกินกี่เม็ดครับ
ลองกินเช้าเขาจะเอาไปให้แม่นะสะกิดขาแม่แม่แม่
อ่า
เขาให้กินบอกแม่ยังไม่ได้แปรงฟันเลยลูกไม่ต้องแปรง
กินเลย
กินเลยกินเข้าไป
กี่เม็ด
สอง
สองเม็ด
ฮะก็ตอนเย็นก่อนนอนอีกสอง
ก่อนนอนอีกสองเม็ด
ทีนี้ก็ กินไปได้
สีอะไรจำได้ไหม
สีน้ำเงินมั้งฮะสีฟ้า ตาไม่ค่อยดีเมื่อก่อนเนี่ย ไปไหนต้องทั้งทำอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้เห็นไหมตาโตแล้ว
อ๋อ โชว์เดี๋ยวนี้ตาโตเลยนะเอ
ตาโตแล้วฮะตาโตเมื่อก่อนยกแขนอย่างนี้นะหลานจะบอกโอ้ย่าทำไม
อ
เหี่ยวเหมือนรังผึ้งเลยครับ
อ่า
เนี่ยแถวเนี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่เหี่ยวแล้วฮะนี่มันอะ
ทานอยู่นานไหมไอแคปซูล
ได้3 วันก็บอกโอ้ไม่เห็นดีเลย ก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนปัสสาวะทั้งคืนเลี่ยราดหมด ทีนี้ ลูกชายเขาก็ไม่ให้สะใภ้ซักนะฮะเขากลัวจะอายมั้งยังไงไม่รู้ แล้วเขาก็เอาไปซักให้แม่เองบางทีก็ ซักเครื่องบ้างซักมือบ้าง พอทานไปทานไปได้7 วัน 8 วันเอ๊ะ จาก4 ครั้ง 5 ครั้งเหลือ2 ครั้ง
สองครั้งนี่คือไอที่ปัสสาวะราดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เออ
พอ10 วันแล้วอ้าว ไอ้ตาเนี่ยมันหยีหยีเงี้ยแล้วมันก็มีน้ำตาไหลมาแล้วก็ไปโอ้โหทำไมน้ำตาเราเหม็นมันไม่ใช่น้ำตามันเป็นยางนะ น้ำตาเนี่ยเหมือนขี้ตาแต่มันไม่ใช่ขี้ตามันเยิ้มเลยไงมันเป็นกลิ่นเหมือนไข้ของ เหมือนปัสสาวะเนี่ยนะ พอทานไปทานไปที่เข้าวันที่7ที่8เอ๊ะ หิวข้าวขึ้นมาแล้วแล้วก็กลางคืนก็ไม่หิว ปัสสาวะก็แค่ครั้งเดียว2 ครั้ง ตัวนี้หายเลยคืนเมื่อคืนนี้ครั้งเดียวครั้งเดียวสองครั้งอย่างมาก
คือตอนนี้ดีขึ้นเลย
เพราะเมื่อก่อนแก้มเนี่ยเขานึกว่าเป็นผีอะ
อ่ะ เออ
แก้มโบงเนี่ยผอมขอบตาเขียวหมดเลยเดินไปไหนก็ใช้ไม้กระเท้าหลวงให้อ่ะ
อ๋อคือตอนหิ้วปีกตอนหลังเนี่ยผอมจนไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว
78 กิโลเหลือ70 กิโลอ่ะคิดดู
78เหลือ70
78 กิโลเหลืออยู่70
เหลือ70กิโลนะครับอาจารย์ครับอย่างกรณีเนี้ยบิมเข้าไปช่วยสูตรสีฟ้านะฮะช่วยทำให้ สุขภาพของผู้ที่เป็นเบาหวานดีขึ้นอันนี้ผมพูดถามรวมเลยทั้งประเภทหนึ่งและสองด้วยนะในกรณีที่เขาทราบสาเหตุ
ครับครับ
เพราะอะไรฮะ
คนเป็นเบาหวานเนี่ย เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองนะฮะ สารที่ ในตัว ซึ่งตามปกติมันเป็นตัวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับเราเนี่ยมันมีการสร้างมากเกินไป
ครับ
แล้วก็เลยโจมตี ตัวเราเองนะครับไอสารที่3ตัวที่มีมากเกินไปเนี่ยดูในจอนะครับคือ TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 นะครับ สองตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปทำลายตับอ่อน แล้วก็ ทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินน้อยลง เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงมันก็ไม่มีตัวพาน้ำตาล ไปป้อนเซลล์นะครับเพราะน้ำตาลในเลือดก็สูงก็เป็นอินเบาหวานประเภทที่ 1ในขณะเดียวกันในสาร2ตัวนี้ก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วยแม้ว่าร่างกายของเราจะมีอินซูลินอยู่มากพอก็ตาม
อือหือ
แต่อินซูลินเกิดอาการดื้อนะครับไม่สามารถพาน้ำตาลไปป้อน
ครับ
เข้าไปในเซลล์ วันอาการนี้ก็เป็นเบาหวานประเภทที่2นะครับ
อืม
แล้วสารตัวที่3ซึ่งมันมีความเกี่ยวพันกันก็คือ interleukin 17 ถ้ามันมีมากมันก็จะทำอาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
มากขึ้น นี้สาร3ตัวนี้เป็นสาร3ตัวที่รับผิดชอบเกี่ยวกับอาการเบาหวานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าต้องลดมันลงมานะครับ
อืม
ในการที่เราใช้ อาสาสมัครกิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วัน
ก็คือกินเท่ากับที่คุณแม่ทาน
นะ ครับเราก็จะพบว่ามีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ครับ
วัดสาร3ตัวนี้แล้วก็จะพบว่ามันมีระดับมาตรฐานตรงนี้นะครับแต่คนที่กินแคปซูลสีฟ้าของเรานะ มันจะมีการหลั่งสารแค่นี้เอง แล้วอย่าลืมสาร3ตัวนี้คือสาร3ตัวที่ทำให้เกิดอาการเบาหวาน
อืม
เมื่อมันลดลงมา
ครับ
อาการเบาหวานมันก็หายไป
ครับ
นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าอย่าให้มันลดลงมากเกินไปนะครับลดถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็อาจจะใช้ให้น้อยลงได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ที่มันลดลงทั้งสาร3ตัวเนี่ยอาการเบาหวานนะครับ ก็ความรุนแรงก็จะลดลงทั้งสองประเภทเลยครับ
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีเลือดไม่มีกัดริมฝีปากตัวเองเลือดสาดเลยยังไม่รู้สึกเลย
ครับ
โอ
ครับ
้
เป็นมากจะบอกว่าตายก็ตายไปเถอะ
แล้วทุกวันนี้กัดรู้สึกไหม
โอ้ยเจ็บ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่นนท์ด้วยครับขอบคุณครับ